ทีนี้ก็มาสู่เรื่องของคำถามวิจัย คำถามวิจัยคืออะไร คำถามวิจัยคือคำถามที่มีลักษณะสามอย่างด้วยกัน หนึ่งคือเป็นคำถามที่มีที่มาที่ไป สองคือเป็นคำถามที่สามารถหาคำตอบได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ และสามคือเป็นคำถามที่มีคุณค่า ในเรื่องของการมีที่มาที่ไปนั้น หมายความว่าสามารถอธิบายได้ว่าทำไมถึงถามคำถามนั้น ทำไมถึงอยากรู้คำตอบในเรื่องนั้น ในเรื่องของการตอบคำถามอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ต้องสามารถทำได้สามอย่างคือ สำหรับคนที่ทำการหาคำตอบด้วยวิธีการอย่างเดียวกันนั้น ต้องได้คำตอบอย่างเดียวกัน คือทำซ้ำได้ สองก็คือสามารถพิสูจน์ได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล และสามคือ คำตอบสามารถที่จะผิดได้ คือมีคนที่สามารถโต้แย้งว่าผิดได้ สำหรับ คำถามที่มีคุณค่านั้น คือคำถามที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของความเชื่อ การเปลี่ยนแปลงของแนวปฏิบัติ วิธีการใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงของแนวทางการดำเนินงาน การเปลี่ยนแปลงของ แนวนโยบายในภาพรวม หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของกฎหมาย ก่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆ สามอย่างนี้หากมีในคำถามข้อใด นั่นคือคำถามวิจัย เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าคำถามทุกข้อจะเป็นคำถามวิจัย เช่นคำถามที่ไม่มีที่มาที่ไป อยู่ๆก็ถามขึ้นมาลอยๆ แบบนี้ไม่ได้มีหลักคิดหรือแนวคิดมาก่อน ไม่ได้มี เเขาโครงหรือว่า ความสงสัย หรือความจำเป็นสิ่งใดนำมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เป็นคำถามลอยๆ ไม่ได้ต้องการที่จะหาคำตอบอย่างเป็นจริงเป็นจัง ก็อาจจะไม่ใช่คำถามวิจัย เรื่องที่สองก็คือคำถามที่ ไม่สามารถหาคำตอบได้ อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ก็คือเอาคำตอบของตัวเองเป็นใหญ่ หรือว่า ว่าขึ้นมาเอง เป็นคำถามที่ตัวเองตอบเอง เออเองว่าถูก แล้วก็ไม่สามารถให้ใครบอกว่าผิดได้ แบบนี้ก็ไม่ใช่คำถามวิจัย และสุดท้ายก็คือคำถามที่ไม่รู้ว่ารู้แล้วจะเอาไปทำอะไร ไม่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใดๆ ไม่ว่าจะทั้งในเรื่องของความเชื่อ แนวทางปฏิบัติ แนวนโยบายต่างๆ ไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรใหม่ๆ สิ่งนี้ก็ไม่ใช่คำถามวิจัย